เอาอัดหน่อย โอเคอ่ะตอนนี้เริ่มอัดแล้วนะคะ การแปลค่านะคะของตัวสมการ regression ที่เรารันแบบ probit regression เวลาที่เราใส่คำสั่งด้วยความที่เรามีตัวแปรที่เป็น dummy ดังนั้นข้างหน้านะคะจะต้องมีคำสั่งบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวตอนตอนตามหลังมาเนี่ย เดี๋ยวจะมี dummy ตามมานะ ซึ่ง Stata รู้จัก dummy ในนามของ i จุด มันก็เลยเขียนว่า xi colon probit แล้วก็ตามด้วยตัวแปรตาม แล้วก็เคาะ ตอนนั้นก็เป็นจากนี้ก็จะเป็นตัวแปรอิสระแล้ว ตัวแปรอิสระตัวไหนที่มี dummy นะคะ เป็น dummy ก็จะต้องใส่ i จุดข้างหน้า เช่น male นะคะเอ่อ age แล้วก็เงินนะคะรายได้นี่คือแค่ตัวอย่าง ส่วน New York ก็เป็น dummy เช่นกัน เมื่อผลรันออกมาแบบนี้ปั๊บเนี่ย ตัวแรกค่ะ เวลาที่มี dummy สองตัว ผลรันจะออกมาหนึ่งตัว มี dummy สามตัว ผลรันจะออกมาสองตัว มี dummy ห้าตัว ผลรันจะออกมาสี่ตัว ตัวที่ถูกซ่อนไว้ก็คือตัวที่มีค่าต่ำที่สุดก็คือค่าที่เรากำหนดให้เป็นค่าต่ำที่สุด Stata ไม่สนใจเลขว่าเป็นเลขศูนย์ หนึ่งหรือหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่สนใจ อันไหนต่ำสุดตัวนั้นถูกเป็นตัวอ้างอิงเลย เป็นตัวที่ไม่ถูกแสดงค่าออกมา และเวลาแปลค่าจะต้องแปลแบบที่เรียกว่า เช่น male นะคะ ดูซิว่า sig ไหม ดูก่อนว่า sig ไหม ก็พบว่า z เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ก็ไม่ sig แหละ ถูกไหมคะ เพราะว่า p เนี่ยมีค่าเป็นไง มากกว่าจุดศูนย์ห้า ถ้า p มากกว่าจุดศูนย์ห้าก็คือไม่ sig p น้อยกว่าจุดศูนย์ห้าก็คือ sig ก็คือมีนัยสำคัญทางสถิติ สมมุติว่าตอนนี้อาจารย์แค่สมมุติว่าตอนนี้มัน sig หมดทุกตัว สมมุติว่า sig ถึงจะแปลค่าต่อ เพื่อจะเล่าให้ฟังเรื่อง dummy ว่ามันแปลยังไง นั่นก็แปลว่าตอนนี้มันมีนะคะสิ่งที่จะต้องเอามาใช้งานต่อด้วยความที่มันเป็น เอ๊เดี๋ยวนะ มันเป็น probit ใช่ไหม พอมันเป็น
ค่ะ
probit ปั๊บเนี่ย วิธีการแปลค่าจะต้องไปอ่านอีกรอบหนึ่งว่ามันใช้ค่า coefficient มาใช้ได้เลยหรือไม่นะคะ
ที่เป็น d d dy by dx
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าอัตรางนั้นหนูยังทำไม่เป็นเลยค่ะ
dy by dx
ใช่ค่ะ
ไม่นะ คือไอ้เจ้าตัว เจ้าตัวค่าของมันเนี่ย อาจารย์เข้าใจว่าอาจารย์ไม่รู้นะว่ามันคือคำว่า key คำว่า probit เนี่ยมันถูกหรือเปล่าอาจารย์ไม่รู้นะ ตอนเนี้ยนะต้องไปต้องไปเปิดดูนิดนึงอ่าถ้าสมมุติว่าเป็น โอ แอล เอส ธรรมดาเนี่ย มันเวลาแปลค่ามันจะแปลค่าเมื่อเทียบกับเพศที่มันถูก hidden ไว้ก็คือเพศหญิง ถ้าสมมติแปลถูกนะอ่ะสมมติลองดูก่อน เพศชายก็มีโอกาสที่จะเป็นไงเอ่อด้วยความที่ wedding มันคือ เอ๊ะทำไม wedding ไม่มี i จุดล่ะ
Wedding ก็ต้องใส่ i จุดข้างหน้าอันงั้นเอาใหม่ไหมคะอาจารย์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ไม่แน่ใจอ่ะไม่แน่ใจต้องไปต้องไปต้องไปดูวิธีการ run แล้วกัน เพื่อนของเพื่อนเรา run แบบไม่มี i จุดใช่ไหม
สักอันเลยค่ะ
เอ่อตัวแปรอิสระมี dummy หรือไม่มี dummy ใช้ใช้ i จุดใช่หรือไม่สองตัวแปรตาม ตัวแปรตามมันนั้น ด้วยความที่มันเป็นศูนย์หนึ่ง ต้องมี i จุดข้างหน้าไหมหรือไม่ต้องมี เพราะว่ามันเป็นความน่าจะเป็นออกมาอยู่แล้ว นะไปไปดูสามค่า coefficient เนี่ยเป็นค่าที่เรียกว่า มันมีชื่อว่าไอ้ marginal effect ใช่ไหม มันใช่ marginal effect หรือเปล่า นะคะแล้วเวลาถ้าถ้ามันใช่ค่า marginal effect จริงๆ เวลาแปลผลแปลยังไง
เหมือนจะใช่อยู่นะคะอาจารย์
เช่น อืมไม่รู้อะ
เพราะว่าเพราะว่าเพื่อนบอกไว้อยู่
แล้วก็
มันจะมีอีกตารางหนึ่งออกมาก็คือค่า coefficient ก็คือ dy by dx คืออันเดียวกัน แล้วก็คือค่า marginal effect
เออ นั่นแหละ แต่อีกตารางหนึ่งที่ออกมาทำไมของเรามันไม่ออกมา เราต้องคีย์อะไรคำสั่งอะไรถึงจะ
เหมือนเหมือนค่ะโอเคเดี๋ยวจะไปถามไปดูคำสั่งนี้มาเพิ่ม
เออ เออ ไปดูคำสั่งนี้มาเพิ่มนะ ซึ่งอาจารย์ว่ามีแหละเพราะอาจารย์เคยทำนานละ อันเนี้ยนานแล้วก็เลยลืมละนะคะ แล้วก็เวลาแปลค่า ถ้าเป็น dummy มันใช้เป็นการเทียบ ไอตัวพื้นฐานกับเราใช่หรือไม่ เช่นอันนี้คือชายมากกว่าหญิงใช่ไหมมือเครื่องหมายเป็นบวก มีความน่าจะเป็นใช่ไหมที่ชายจะแต่งงานช้ากว่าหญิง กี่เท่าไหร่ จุดหนึ่งห้าแปดเจ็ดเนี่ย อันนี้แปลเป็นหน่วยเป็นเป็นอะไรหน่วยนับเป็นอะไร
ห้า
เป็นเท่าเนี่ยเป็นกี่เท่าใช่ไหมหรือต้องคูณร้อยก่อนเนี่ยอันนี้คือรายละเอียดทั้งหมดเลย
อ๋อ
ไหมแต่พอเป็น age ปั๊บเครื่องหมายติดลบแล้ว sig ด้วยเนี่ยนี่ sig สมมติว่าเชื่อมันนะว่าว่า run ถูกก็บอกว่ากลายเป็นว่าอายุยิ่งมากขึ้นเอ่ออายุยิ่งมากขึ้นก็มีโอกาสจะแต่งงานช้าน้อยลง นี่เพราะเครื่องหมายเป็นลบอาจารย์แปลอย่างนี้ถูกไหม อายุยิ่งมากขึ้นเพราะมันเครื่องหมายลบใช่ไหมเลยมีโอกาสจะแต่งงานช้าน้อยลงเพราะมันเครื่องหมายลบ ยิ่งแก่ ยิ่งแต่งงานเร็วนั่นเอง
นะคะ มันมันจะแปลสับสน เพราะว่าตัวแปรตามมันเป็นเป็นเป็นช้าเนี่ยแหละ
อ่า ใช่ใช่ถูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้เป็น
เหมือนมันจะกลับด้านกัน
แต่งงานช้าลดลงแต่งงานช้าลดลง
แปลว่าก็เหมือนแต่งงานเร็วขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้าแต่งงานช้าลง
ยิ่งยิ่ง ก็ก็ยิ่งแก่ยิ่งแต่งงานเร็วไง
อ๋อค่ะ โอเค มันจะ
อ่า รายได้ยิ่งเยอะ เนี่ย ไอ เอ็น ซี เนี่ย income รายได้ยิ่งเยอะ ก็ยิ่งแต่งงานเร็ว เนี่ย เพราะแต่งงานช้าลดลงไงก็หมายติดลบ
อ๋อ
จำเอาไว้ว่าแต่งงานช้า ลดลงก็หมายติดลบนั่นมันคือแต่งงานเร็วนั่นเองอันนี้มันจะได้ไม่งง
ติดลบแต่งงานช้าลดลง
อ่า แล้วอาชีพ ออกสอง มีโอกาสจะแต่งงานเร็วนะก็คือแต่งงานช้าลดลงนั่นแหละ มากกว่าอาชีพที่หนึ่งอยู่ที่บรึ้งไม่รู้หน่วยวัดเป็นอะไร
ค่ะ
อาชีพที่สามก็แต่งงานเร็วกว่าอาชีพที่หนึ่งอาชีพที่หนึ่งคืออะไรต้องกลับไปดู สองเทียบกับหนึ่งสามเทียบกับหนึ่ง
คือ อ๋อ มันจะเทียบกับตัวแปรที่มันหายไปเพราะว่าให้มันเป็นฐาน
ที่เป็นเบส ใช่ใช่ถ้าไม่เป็นปัญหา ห้ามเชื่ออาจารย์ไปพิสูจน์ว่าอาจารย์พูดถูกต้องหรือไม่
โอเคค่ะ
นะ แล้วก็ทุกอย่างที่ที่ไปอ่านหนังสือมาก็จะต้อง ก็จะต้องเอ่อจดไว้ด้วยว่ามาจากเล่มไหนปีไหน ชื่อใครชื่อนามสกุลปีต้องจดตลอดแล้วก็ไปอยู่ใส่ใส่ไว้ในใบ
ค่ะ
biography เราทุกอัน
ค่ะ
อืมเป็น back เราตลอดแล้วเป็น back ตัวเราเองด้วยที่จะตอบอาจารย์ด้วยถูกไหมอาจารย์จะไม่เชื่อเราเหมือนกัน อย่างก็จะไม่เชื่อกิ๊กที่แบบมาจากไหนก็ต้องตอบอาจารย์ให้ได้อย่างนี้เป็นต้นเนาะ
ค่ะ
อ่าโอเค เกือบแล้วล่ะเกือบแล้วไอ้ run เนี่ยแป๊บเดียวไม่ยากหรอกไปดูซิมัน run อีท่าไหนแบบไหน
โอเคค่ะ
แล้วใน Stata เองมันจะมี help เห็น help ข้างบนไหม help ไปกด help ดิ กด help กดเลย แล้วก็เอ่อ search เอ่อ Stata command Stata command เอ่อกดดึงกด แล้วก็พิมพ์คำว่า probit probit enter โอเคเลย ตึงออกมา มาแล้วเนี่ยคือวิธีการคีย์คำสั่ง probit เอ่อคำสั่งมันจะอยู่ที่ probit นี่ไง syntax เห็นไหมเห็น syntax ไหม probit แล้วก็ d dependent dependent variable แล้วก็ independent นะคะแล้วก็ independent นี่ก็ยาวเลยนะคะแต่มันมีอธิบายต่อ มันไม่บอกว่า model non constant include variable assist อ่า V E C โอเค อ๋อ help แล้วก็ probit แล้วก็ตามตามคำว่า probit ไปคีย์เพิ่มหน่อยใน help probit แล้วก็ตามด้วยคำว่า dummy ข้างบนนะข้างบนสุดเห็นไหมตรง help อ่ะ ตรงช่องข้างบนช่องข้างบนเอ่อตรง probit แล้วก็เคาะเคาะครั้งหนึ่งแล้วก็เขียนคำว่า dummy มันดูดิมันจะรู้จักไหม dummy D U M
ไม่มี R ใช่ไหมคะอาจารย์
D U M M Y enter <laughs>
Enter
Help for probit dummy not found. Search them for search official partial stateมันใช้คำว่าอะไรเนาะ with typical dummy interest term compute partial อ่ะโอเค อันนี้คือคือวิธีการหนึ่ง แต่ว่ามันอาจจะต้องงมหน่อย แต่ถ้าจะให้ง่ายก็พิมพ์เข้าไปใน Google ภาษาไทยเลย
ค่ะ
นะ search หาเลยไม่ยาก โดยเฉพาะอาจารย์นัทนะคะ อาจารย์นัทเข้าไปใน Google ธรรมดา เขียนว่าอาจารย์นัทนอนเนมหันอากาศทอทอสันฐาน อาจารย์จะสอนวิธีการ run เลย อันนี้ง่ายสุดเลย เข้าไปใน Google อาจารย์จะบอก อาจารย์นัทเขียนคำว่า Stata Google ก่อนเข้าไปใน Google ก่อนทำมันอ่า นี่ไงก็พิมพ์เข้าไปคำว่า Stata Stata แล้วก็ Probit Probit แล้วก็เคาะ not nut เอ่อนอน name ให้อากาศถอดอ่านั่นแหละ นัดถอดฐานฐานมาละ enter แล้วก็คลิกคำว่า enter แล้วคลิกคำว่าวิดีโอนี่ไงมาแล้ว อาจารย์เขาจะแบบเยอะมาก
อ๋อค่ะ
ไปฟังเขาเขาจะสอนดีมาก
ดูก่อน
นะเขาจะสอนวิธีการรันเลยนะ
อาจารย์คะแล้วแล้วของของคนที่อาจารย์ให้หนูไปดูสวัสดิ์ชัยอันนี้ก็ Google ใช่ไหมคะสวัสดิ์ชัย
อันนี้ก็ Google เหมือนกัน Google เหมือนกัน หาใน Google หมดเลย
โอเคค่ะ
เห็นไหมเนี่ยมีมี order เดี๋ยวเห็นไหมมี order logit regression มีหมดเลยของอาจารย์นัทเนี่ย ของเราดู probit นะ แล้วเดี๋ยวนัดวันคุยกันคือ นัดเลยจันว่างวัน เราจะต้องขึ้นสอบวันไหนนะนี่
ยังไม่ได้มีเลยค่ะอาจารย์ต้องต้องก่อนวันไหนอะไรยังไงไหมคะ
เอ้า นี่ไงต้องอะไรอ่ะสามเดือนน่ะเก้าสิบวันหลังสอบ proposal อ่ะ เราสอบ proposal ไปวันไหนอ่ะ
สอบไปนานแล้วค่ะ
เอากิ๊กทำเป็นเล่นไปต้องไปตามนะ ว่าตัวเองเหลือเวลาอยู่เท่าไหร่
ค่ะ
ว่าเอ่อต้องยัง